<laughs> เป็นได้พ่องครับ งานธุดงค์ครับ
ม่วนดีเจ้า
ม่วนดีหลายทางเพครับพี่ท่าน
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ
ดีใจที่ได้มาวันนี้นะคะ
โอเค
วันนี้วันสุดท้ายแล้วจ้า bye bye สาธุ สาธุ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ
กลุ่ม
หน้าสด <laughs> ว่าได้เจ้า เป็นได้เจ้าเดินธุดงค์รอบนี้เป็นได้พ่อง
เหนื่อยฉันก็ไม่เหนื่อย
โอ้เหนื่อยค่ะเจ้า
เมื่อยฉันก็ไม่เมื่อย
<laughs> ครับ การเดินธุดงค์จบสิ้นลงนะครับในวันที่ 4 เป็นวันปัจฉิมนิเทศนะฮะก็มาดูบรรยากาศของงานส่งท้ายกันนะครับ ก่อนที่นักศึกษาครูสมาธิจะเดินทางกลับ ภูมิลำเนาเดิมของใครของมันนะฮะ
แผ่ครูสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อออกสู่ชาวไทยทั้งหมดนะคะเพื่อเตรียมเข้าสู่พิธีค่ะ
ลูกๆหลานๆมาถามหาไม่รู้หวังกันไง เสียงไทยมานี่
ในลำดับต่อไป ทั้งหลาย เพื่อให้เชื่อมั่นในคำบอกกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ให้ทุกท่านว่าตาม มีความสามัคคีกัน
จะมีความสามัคคีกัน
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะให้อภัย
สาธุ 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 สาธุ
สาธุ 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 สา ธุ สา สาธุ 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 สา สาธุ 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 สาธุ
ได้นะครับ โอเคเข้าไปนี่ยังไม่เต็ม เข้าไปถอยไปเลยเข้าไปเลยครับ เข้าไปจ้าจับเป็นกลุ่มนะ จับมือต่อจับมือต่อผู้ชายนี่เลย เชื่อ ครับพอดีก็ไม่เป็นไรเลย อย่าไปต่อ เดี๋ยวไปลงสี่ไอสี่อาจจะสี่เนาะ
ยิ่งใหญ่
สรุปมาพวกเรา
คนเข้าถึงจริงๆเนาะ เข้าถึงทุกคน
ครับสาธุครับหลวงพ่อครับ ครับสาธุ อ๋อครับ
จังหวัดอุดรส่งเข้าประกวด อุดรธานี มาจากภาคอีสาน
โอ้ มีพระอริยะด้วย
โอ้จริงนี่เราขนลุกนะ
เออ โอ้ สาธุครับ ครับ
ท่านเนี้ยท่านที่ใส่แว่น
สาธุครับ <laughs> โอ้มาจริงด้วยฮะรอบนี้
จริงจริงดูดิ จริง
สา ประชา ของเราครับ สวัสดี
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ยินดีนะครับ สาธุครับ
เอาเหรอ
อนุโมทนาบุญค่ะ
ครับ โตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุคานิอา หุเนยโยปาหุเนยโย ทิเนยโย สาธุ